หนูอายุเท่าไหร่เนี่ยบ้านลืมแล้วเนี่ย
สิบ
ฮะ กี่ขวบกี่ขวบก่อน
สองขวบปะเก้าเดือน
สองขวบใช่สองขวบเก้าเดือนถูกต้องทำไมหนู
เพิ่งไปแปดเดือนแต่เองเหรอ
เพิ่งเก้าเดือนไปวันที่สิบแปดที่ผ่านมาหนูเพิ่งเก้าเดือนเหลี่ยมเหลี่ยมจะโค้งโค้งใช่น้องไออุ่นเก่งมาก ใช่เลยเขียนแบบนั้นถูกเลย ไออุ่นรู้ได้ไงว่าเขียนแบบนี้เลยอ่ะ เก่งจัง มาไม่เคยสอนเลยนะ ได้ไหมเนี่ย โอ้โหใช่เอ็นเล็กโค้งๆแบบนั้นเลยค่ะลูกโอเลยเหรอ โอเค โอโอนั่นโอใหญ่แล้วไหนโอเล็กไหนโอใช่ถูกต้องค่ะ เก่งเกินบางทีก็เก่งเกินอืมมันเกี้ยวตัวพีลงมาปั๊บโค้งๆใช่เอ้ยแล้วคือใช่เลยลูกเขียนแบบนั้นเลยอันนี้คือห้องอะไรอุ่นเดาได้ไหม
ห้องอาบน้ำ
โอเค
มีที่เป่าผมมีที่อาบน้ำมีฝักบัว
โอเค โอเค
มีชาโครกมีชาโครก
โอเค
มีไดร์เป่าผมมีที่ล้างมือ
โอเคแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
มีเขาทำนี่ไอ้อุ่นอันนี้นี่
โอเค อ้าวเดี๋ยวไออุ่นจะทำอะไรให้เขาดูคะ
เขียน
เขียนอะไรคะ
เขียนหนังสือทั้งวัน
เขียนหนังสือทั้งวันเลยเหรอจะเขียนตัวอะไรมั่งดิ
ทำ
หืม
ทำทำ
เขียนตัวถำเหรอถำมันเป็นยังไงถำมันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา
ทำ
อ้าว มา
ตั้งได้เหรอ
อ้าว ตั้งได้สิอ้าวเขียนตัวอะไรตัวแรกเอาตั้งแต่ตัว A เลยไหมหรือว่ายังไง
เมื่อกี้เรื่องแบบนี้
อ๋อเมื่อกี้เริ่มไปแล้ว
เรื่องแบบนี้
โอ้ยนี่ตัวอะไรคะ
ตัวเอ
อะไรนะ
ตัวเอ
ตัว A เหรอนี่ตัว I ค่ะ
ตัวเอ
อ่าไอไอไออุ่นเดี๋ยวพูดไม่ตรงเดี๋ยวคุณผู้ชมเขางงนะพูดตรงๆว่าเขียนตัวไหนอ่ะตัวอะไรดีคะ
แต่ผีก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นเอาเลยเอาเลยเอาอยากเขียนตัวไหนเขียนได้เลยค่ะเดี๋ยว แล้วตัวไหนไม่ไหวเดี๋ยวป้าจับมือช่วยนะ โอเคตัว J นะอ่าลงมาแล้วก็งองอใช่น้องไออุ่น
ตัวนี้ไม่ไหว
นี่เดี๋ยวป้าขอซูมตัว J ที่น้องไออุ่นเขียนได้ก่อนนะ
ตัว
นี่ตัว J เห็นไหมฮะตัวนี้ตัวนี้น้องไออุ่นเขียนตัวนี้อ่ะเขียนเขียนให้ดูทีนึงตัว
โอเค
J อีกทีขอขอขอตัว J อีกทีนึง
นี่
ปื๊ดลงมานะแล้วก็ตวัดขึ้นถูกต้องเลย
ต่อไปจับมืออันนี้ให้หน่อย
good job อ่าตัวนี้เป็นตัว J เล็กมาป๊าป๊าช่วยนะครับป๊าป๊าก็เขียนไม่ค่อยสวยนะ ปื๊บลงมาอุ้ยเดี๋ยวพี่โทษลูกนี่ตามล็อกตามร่องหนังสือมันมีร่องอยู่ โอเคเรียบร้อยตัว J ปากกามันไม่ค่อยติดไงไม่รู้นะ
ต้องจุดตรงนี้ด้วย ต้องจุดนี้ด้วย
อ่าอันนี้มันเป็นปากกาล่องหนนะฮะ อ้าวตัวอะไรต่อไปดี
ตัวเคเอ็มได้
ใช่ตัวเดี๋ยวไออุ่นแป๊บนึงตัวตัว J ในรูปมันเป็นรูปอะไรไออุ่น
โด โดนจะเปิดให้อีก
เปิดไม่ไม่มันมันเปิดอยู่แล้วมันมันอัดอยู่ลูก
เดี๋ยว
ไออุ่นบอกบอกป้าหน่อยนี้มันเป็นรูปรถอะไรตัว J เนี่ย
จะตัง
ฮะ
ตัวตัง
ไออุ่นนะรถรถอะไร
ตัว
ตัว J
ตัง
รถจี
ตัวตัง
รถจี๊ป
ตัวหนัง
เดินหนังแล้วน้องไออุ่นเอาเก้าอี้อะไรมานั่งไหนให้คุณผู้ชมดูดิ ไปน้องไออุ่นนั่งกระโถนเนาะเอากระโถนมานั่งเขียนหนังสืออ่ะน้องไออุ่นชอบใช่ไหม อ่ะ
เออ
โอเคอ่ะ
อืม
เขียนต่อเลยค่ะ อ่ะ ตัวอะไรอีกดีคะ แล้วน้อยอุ่นไปเนอร์เซอรี่มา
อืม
ก็ยังกลับมาเขียนหนังสืออีกเหรอทำไมชอบเขียนหนังสือเหรอคะ
อืม
หืม เป็น
อืมเจ๋งไหม
โอ้ ตัวเค โอ้โห เป๊ะมาก เป๊ะมาก โห เดี๋ยวนี้เขียนเก่งปาไม่ได้ดูหลายวันนี้เก่งขึ้นเยอะนะ ว้าว โอ้เก่งมาก
ปลาปลาอยู่ไหน
อะไรนะ
มาว่ายายวันนี้
ป้าเหรอ ป้าไปไหนมาหลายวันเหรอ
ตาปลา
อ๋อ ตาปลาป้าอยู่นี่ลูก นี่ไง
นิ้วโป้งข้างนู้นเปล่าใช่ไหม
นี่ผม นี่ อันนี้ผมเป็นตาปลาตรงนี้นะ
นิ้ว นิ้วโป้งข้าง
ตรง ข้างนี้ไม่มีค่ะ มีข้างเดียว
ไม่ต้องขุดข้างนี้เหรอคะ
ไม่ต้องขูดข้างนี้ เดี๋ยวป้าต้องไปหาเวลาขูดข้างนี้ เพราะว่าป้าเล่นเกมไม่ได้ ป้ายังไม่อยากขูด สงสารป้าไหม
ถือได้ไหมถือโทรศัพท์
ถือโทรศัพท์ไม่ค่อยได้ดิ มันเป็นแผลไงถือถือ
ถือหน่อยได้เด้อ
นิดหน่อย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 ได้ค่ะ คำถามเราเยอะเหมือนกันนะคะ อ่ะ ตัวเคเล็ก โอเค ไปเลยตามร่องเลยลูก โอเค
ถือเอง
โอเค อุ้ย ตัว L เลยเหรอ L L อะไร โอ้โห L ใหญ่ L เล็กเขียนได้หมดเลยเหรอ โอ้ ตาย ลูก รีบ รีบเหรอลูกเหรอ
อืม
รีบเหรอ ไม่เก็บไว้เรียนที่โรงเรียนบ้างไหมพวกเนี้ย
ไม่เอา
ไม่เอาเลยนะ เรียนที่บ้านให้จบเลยนะ
อืมได้
โอเคอ่ะ L แล้วตัวอะไรต่อ นี่ตัวอะไรครับ บอก บอกคุณผู้ชมหน่อย
เอ็ม
M โอเค
แต่อัม
M ตัว M โอเค อ่ะ ไป M ก็ M M โอ้
อัม
โอเค ขึ้นลง โอ้โห
อัม
เก่งมาก
จะปาขอโทษ
อ่า
นู้นเอ็มใหญ่เอ็มเล็ก
อันนี้ M ใหญ่ค่ะ M พิมพ์ใหญ่ อันนี้ M พิมพ์เล็ก มันจะไม่เหลี่ยมเหลี่ยม มันจะโค้งๆ ใช่ น้องไออุ่นเก่งมาก ใช่เลย เขียนแบบนั้นถูกเลย ไออุ่นรู้ได้ไงว่าเขียนแบบนี้เลยอ่ะ เก่งจัง มาไม่เคยสอนเลยนะ
เขียนเอง
โอ้โห ใช่เลย ตัว N แบบนั้นเลย ถูกต้องค่ะ กล้องจับได้ไหมเนี่ย โอ้โห ใช่ N เล็กโค้งๆแบบนั้นเลยค่ะลูก O เลยเหรอ โอเค O โอ้ นั่น O ใหญ่ แล้วไหน O เล็ก ไหน O ใช่ ถูกต้องค่ะ เก่งเกิน บางทีก็เก่งเกิน อืมมันเกี้ยวตัว P ลงมาปั๊บ โค้งๆ ใช่ เอ้ย แล้วคือ ใช่เลยลูก เขียนแบบนั้นเลย หนูไปรู้จากไหนอ่ะ เออ เอ้ย โล เกินไปละ P นี่ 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 P อะไร นี่รูปอะไรคะ
หมู
Pig
พริกหมู
Pig หมูโอเค อ่ะ ตัว Q ไหวไหมตัว Q
มันเป็น
อ่ะ โอเค ได้ละ ตัว Q ไหวไหมคะ ว้าว ว้าว โอ้ย โอ ใช่เลย ถูกต้องเลยลูก หนู หนู หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย บ้านลืมแล้วเนี่ย
สิบ
ฮะ กี่ขวบ กี่ขวบก่อน
สองขวบปะเก้าเดือน
สองขวบใช่ สองขวบเก้าเดือน ถูกต้อง ทำไมหนู
เพิ่งไปแปดเดือนไปเองเหรอ
เพิ่งเก้าเดือนไป วันที่สิบแปดที่ผ่านมาหนูเพิ่งเก้าเดือน สองขวบเก้าเดือน แล้วถ้าหลังจากสองขวบเก้าเดือนเป็นสองขวบกี่เดือน
อืม
หึ
สองขวบ
หลัง หลังจากเก้าอ่ะ เลขอะไร
แล้วสิบ
ใช่
แล้วสิบเอ็ดสิบสอง
ก็จะกลายเป็น สิบสองก็จะนับเป็นกี่ขวบ
สามขวบ
ถูกต้องเลยยาฮู
ฮะดีจะไหมหาไหม
โอเค โอเค อ่ะ ตัวคิว
ดักเคยไปเอาเยอะไปน้ำไม่
อันแน่ อันแน่ มีพูดกับคุณผู้ชม อ้าว มาต่อเลย ตัวอะไรอีก อ ตัว อ โอเค good job well done ถูกต้องเลย ทำไมน้องอุ่นเขียนตัว R เป็นได้ยังไง เธอเคยสอนลูกเขียนตัว
นี่
R หรอ คุณพระ โอ้ my goodness ใช่ ตัว S แบบนั้นเลย ไออุ่น ฮัลโหล ใช่ ตัว S เล็กก็แบบนั้น ตัว T ใช่เลยลูก ตายแล้ว ตายแล้ว ใช่ ตัว T เออ อ่ะ โอเค ถึงจะไม่ถูกวิธีแต่ได้อยู่ลูก อืม ยอด นี่ทำไมเขาเขียนได้ทุกตัวเลยอะครับ เรา
ตัวเองก็ยังเขียนไม่ได้
ตัว X เหรอ อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไร เอาตัว U ก่อน เดี๋ยวตัว X มาค่อยจับมือก็ได้
ตัวเองก็เขียนได้
เราตัว X ก็เขียนได้ อันนี้ U พิมพ์ใหญ่ค่ะ โค้งๆ ยาวๆ เลยใหญ่ๆ ถูกต้อง U เล็ก เก่งมากครับ และนี่ตัวอะไรคะ ข้างล่าง U อ่ะ ตัวอะไร บอกคุณผู้ชมหน่อย ไออุ่น ตัวอะไรคะ แหลมๆ ครับ เออ อ่า ตัว V แล้วเดี๋ยวพอเขียนตัว Z จบไออุ่นฝากช่องให้บาทสักชุดนะ โอ้ย นี่ตัวอะไรคะ ดับเลย
วัดตั้งอยู่
อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ แก้ แก้ตัวที่ตรงนี้ดิ เขียนไม่ออ่ะ โอเค
นี่
อ่า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆลาก ถูกต้องเลยลูก ถูกต้องเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่าได้เท่านี้ก็คือเก่งเกินละ
นี่
โอเค X โอ้โห ใจเย็นๆ อ่านนี้ไม่ค่อยตรงเส้น แต่ว่าได้อยู่ มันก็อ่านเป็นตัว X ได้นะ เอาละ ตัว X เสร็จแล้วตัวอะไรต่อดีคะ ว้าว โอเค โอเค Y โอเค อุ๊ย อ่ะ เพิ่งเห็นอะไร ทีเด็ด อ่ะ ไม่เป็นไร เขียนตัว Z ก่อน Z
เห็นอะไรอ่ะ
Zebra ไง Zebra แปลว่าอะไรคะ ไอ้อุ่น
ไม่ใช่
ม้าลาย ถูกต้องค่ะ
อันยังไม่ตอบเลย
อ่า Z อันนี้ Z เล็ก Z ตัวเล็ก โอเค ไอ้อุ่นนะนะ
ยัง
ปะ ปะ นี่นี่ ปะ ปะเพิ่งเห็นอันนี้ อันนี้มี grand เวลาไอ้อุ่นเรียกคุณตา ไอ้อุ่นเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษอะ grand เอาเอาเอาพ่อก่อนเอาพ่อ เวลาเรียกพ่อภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เนี่ย
อ้าวไอ้อุ่นแกล้งเหรอ นี่มันมันมันเปิดอยู่ลูก อ่ะ เรียกพ่อภาษาอังกฤษว่าไง
อะไร
เรียกเรียกให้ฟังหน่อย
อะไร
ฟ้า
พาเธอ
father แล้วแม่คะ
มาเธอ
โอเค mother แล้วคุณยายคะ
แต่หน้าเธอ
grandmother แล้วคุณตาล่ะคะ
เกินฟาเธอ
ใช่ grandfather แล้วไออุ่นเป็นอะไรคะ ไออุ่น
ดอเตอร์
daughter เก่งมาก
ทำไมเรียนนันนี้กันนะ
อ่า แล้วเราจะเขียนเลขไหม มันมี มันมี มันมีเลขให้เขียนด้วยนะเมื่อกี้
ไหน เรียนอยู่ไหน
นี่ไงคะ นี่ไง นี่ อันนี้เลขนี้ อันนี้มีส้มกี่ ส้มกี่ลูก
ไม่น่ามีอ่อนนะ
อ๋อเหรออ่ะหน้านี้มันก็เป็นเลขห้าเลยนะ
นี่ ได้
หรอ โอเค
อืม
โอ้ ไหนนะโอ้ใช่ มันจะมีขีดข้างบนด้วย ถูกต้องลูก ถือว่าใช้ได้ อ่า เลขห้าเราข้ามไปเลขเจ็ดเลยเหรอ แล้วตรงนี้เลข เลขนี้ไม่เขียนก่อนนะ ห้า เลขอะไรคะที่เขียนอยู่อ่ะ หืม ใช่ เลขหกแบบนั้นเลยลูก เลขอะไรคะ โอ้โห เอ้ย แนวใหม่ว่ะ เลขแปดแนวใหม่ เขียนเป็นเลขสามก่อนแล้วค่อยวน ถูกต้องลูก เก่งมาก ใช่ หนึ่งกับศูนย์เป็นเลขอะไรรวมกัน หืม เลขอะไรคะ เลขเนี้ย
เอล
ฮะ
เอล
L อะไรเหรอ
เก้า
เก้า เลขอะไร นะ นับหนึ่งถึงสิบให้ป้าฟังสักหน่อยได้ไหมครับ ไหวไหม แม่ไหวนะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มาเติมตัวไหม
อันนี้เหรอ อันนี้เขาให้ อันนี้มันไม่มีรอยให้เขียนแล้ว อันนี้เป็นหน้าข้างหลังละ อ่ะ เขียนครบแล้ว เล่มนี้ฝากช่องให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ
อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดจับนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งตรงอย่าลืมกดใจคืออย่าลืมกดสับขาค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งตรงจริงให้ด้วยนะคะแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ช่องอะไรคะ
กอฟอ
โอเค ช่องกอฟอนะทุกคน มีลูกเก่งขนาดนี้แล้วก็กดให้ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ป๊าปิดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในคอมนะว่าเป็นไง
ไม่ไร
ไม่มี ไม่มี มันเป็นแถม
อันนี้เขาเขาทำอะไร
อ่ะ อันนี้ ไอ้อุ่นอยากเล่นหนังสือนี้เลยเหรอ ชุดใหญ่เลยนะเนี่ย
นี่เลย
อ่ะอันนี้